อาคารจักรนะครับ น้ำก็ท่วมขึ้นมาถึงบันไดขั้นที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ดูไม่ออก
อันนี้ก็ประมาณเอว
ครับ
ใต้ถุนอาคารจักร
โอ้โห
ทางเดินฮะทางเดินที่เราเดินกันประจำ
นี่ฮะทางขวาของผมนะครับ เป็นทางเดินที่ เดินชนกันประจำกับใครก็ไม่รู้
ใครไม่อยากให้คนรบกวนก็มาเดินกันตอนนี้ฮะไม่มีคนมายุ่งกับคุณพี่ครับตรงนี้ต้องเขาทำเขาต้องมีคนมาเฝ้าหรือว่าไง
อันนี้ต้องมีเจ้าหน้าที่อาคารเฝ้าอยู่ครับ
ข้างในเขามีอะไรบ้างครับเขาทำ
มีฮะ
เขาย้ายไปแล้วใช่ไหมครับไอ้
ย้ายไปหมดแล้วก็เหลือเจ้าที่อาคารที่เฝ้าตึก
ศูนย์ ครับผม ตอนนี้อาจจะเห็น ผม Nice Guy ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คุณ574ไปรับหน้าที่ถ่าย
ครับ ครับผม
นี่เรามีทีมงานมาอีกคนหนึ่งนะครับ
โอ้โหสวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
แนะนำตัวฮะ
บัสครับ
บัส
บัสเตอร์ เรียกสั้นๆว่าบัสเตอร์
ช่วงนี้จะชื่อโบ๊ท
เรียกยาวๆว่าบัส
ครับผมครับ
ครับผม
แล้วพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุเทพครับ
ครับผมพี่คนนี้นะครับพาเรามานะครับ
พี่สุเทพ ครับ
พี่เขาทักกันได้ครับตอนที่น้ำลดแล้วก็จะประจำอยู่ที่ประตูหนึ่งนะครับ
ใจดีมากๆครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ทำอะไรกันอยู่ครับ
ทอดแห
ทอดแหครับ
ครับผม
กำลังหาปลาไปทำ
ปลาครับผม
ครับผม
อ๋อครับผม
ครับ
อาหารแพงครับตอนนี้
ได้ครับ
ทอดแหสุกนี่นะครับลองทำ
ทอดแหได้แล้วครับ
ซื้อกับข้าวถุงนึงอ่ะ30 บาทนี่ เผลอๆได้แค่คนเดียวอ่ะ
อ๋อ
ครับ
ครับผม
ก็เผื่อได้ปลาจะได้แค่เพียงแต่ซื้อไอ้เครื่องไอ้วัสดุไปทำต้มยำทำแกงอะนะ
ครับ
โอ้โหดีครับดี
ได้ไหมอ่ะ
ยังไม่ได้เหวี่ยงเลย
โอ้นั่งมาครึ่งชั่วโมง
ฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนน้ำท่วมมอเกษตรนะครับผม
ครับผม
โอเค
โอเคครับ
ก็ให้ คนที่บ้านก็คือพูดง่ายว่าคือให้ปรับสภาพความเป็นอยู่ของตัวเองอ่ะ
ครับ
ให้เข้ากับน้ำให้ได้
ครับ
โอเคฮะ
ก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็ขอให้แบบทำแบบจิตใจให้สบายๆนะ
โอเคครับ
รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีอะไรเงี้ยเพื่ออนาคตเพื่อกับตัวเองเพื่ออนาคตของวันข้างหน้า
โอ้โหครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับครับ
โชคดีครับ
ครับครับครับ
คุณนัทกายฮะยังไงฮะ
ครับ ผมชอบครับ
เช่าโอ้โห
ประทับใจมากครับวันนี้ ประทับใจตอนที่ตากล้องของเราเนี่ย
ทำไมฮะกลับมาเรื่อง
คลื่นมา
ครับ
คลื่นมาสูงประมาณนี้ฮะคลื่นเนี่ยสูงประมาณนี้คือ
บัตเตอร์ฮะอย่าเล่าฮะคุณเล่ามันไม่ได้ครับ
คุณ 574ครับ
ครับ
เดินนำหน้าคุณบัสเตอร์เนี่ย
ครับ ฮะ
ตามหลังคุณ574ผมหลังสุด
ครับ ครับ
คลื่นมาจะถึงคุณ574ก่อน
อ่า
คุณ574กระโดดฮะเพื่อให้ ความเปียกเนี่ยอยู่ประมาณ
ครับ
ให้น้อยที่สุดอะให้อยู่ประมาณสะดืออะไรเงี้ย
ครับ อืม
คุณบัสเตอร์กระโดดตามครับ
ครับ
ปึ๊บ จังหวะ landing
อะไร
มองพื้นไม่เห็น
ลงไปทั้งตัว ก็บอก
เขาบอกว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดนะครับ
แต่คลื่นซัดครับผม ลงไปทั้งตัวครับ ตอนนี้ก็แต่แห้งแห้งแห้งแล้วสนิทแห้งสนิทแล้ว
แห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้ว
ถือว่ากลับบ้านแม่ไม่ว่าละ
กลับไปเล่านี่บอกว่าไม่ได้เปียกครึ่งตัวที่เกษตรเปียกทั้งตัวแล้ว นี่ฮะใครอยากจะเรียนพิเศษนะฮะก็ติดต่อ
เปียกทั้งตัว โอ้
นี่ครับก็กำลังมาแรงนะครับชมรมกีฬาทางน้ำก็
ชมรมกีฬาทางน้ำ
สอนว่ายน้ำฮะ
โอ๊ยโอ๊ยมาใหม่ครับผ่านเข้าไปครับ
มาใหม่ครับ
โอ้โห แต่ร้านข้าวเขามีไอ้ที่กั้นกันนะครับข้างล่าง
ผัดไทยอาจจะเปิดอยู่นะครับคุณ nice guy
นี่คือดอกไม้ตาย โอ้โห
เมื่อกี้พี่สุเทพบอกว่าถ้าต้นไหนไม่มีรากแก้วใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าไม่มีรากแก้วก็จะตายจะล้มไง
จะตาย นะครับ
ถ้ามีรากแก้วก็จะไม่เป็นไรเนี่ย
โหดูจักรยานคันนี้ฮะ
อ๋อ
ใช่ก็จะล้มไป
เละ
ชัดฮะ
ลากแก้วจะไม่เป็นไรครับเป็นถ้าลากกระเบื้องอย่างเงี้ยฮะ
รากกระเบื้องฮะฮะ
หยุดตรงนี้
ฮะ
อันนี้ก็เป็นร้านจิปาถะของเรา
โอ้โห
ครับจิปาถะ
ข้าวของอยู่ในนั้นหมด
โอ้
เอาอยู่กันหมดเลยครับ
ก็ข้าวของก็คงจะขนไม่ทัน
อ๋อ ครับ
มีหมานอน
ก็ไม่รู้ว่าน้ำจะมาขนาดนี้
มาครับมา
อันนี้ก็เป็นเซเว่นอีกเซเว่นหนึ่ง
เซเว่นนะฮะ
ครับ
มีเด็กหลายคนบอกว่าเกิดมาไม่เคยเห็นเซเว่นปิดนะครับตอนนี้เรามาถ่าย
โอ้โห
ครับต้อง
นี่สรุปว่าไม่ได้เปิด24ชั่วโมงแล้ว
ไม่ <laughs> ปิด24 ชั่วโมงครับ
โอ้โห
ต้องปิดจริงๆโอ้โห
โกหก
การที่
ครับยังไงครับ
ช่วงน้ำท่วมเนี่ยคุณ574ทำอะไรครับที่บ้าน
ผมออกไป บ้างครับ
ออกข้างนอกได้บ้างครับ
ตอนนี้ก็อยู่บ้านครับผมออกไป ช่วยขนทรายนิดหน่อย
ครับ
แล้วถ้าอยู่บ้านผมก็ขนหน้าแข้ง
หอ14 นะครับผม
หอ 14นะครับเดี๋ยวตามมาสักครู่ครับผมจะพาไปดูอะไรตามมาครับรอสักพักครับ
อันนี้14ฮะอันนู้น15
อ๋อครับผม
14ครั้งนะครับ พี่เสกก็พักอยู่ที่นี่
โอ้เสกเหรอ เสกรู้จักกัน
เอ้ยจริงเหรอครับพี่
รู้จักกัน
ผมชอบมากเลยครับเสกโลโซ ครับทางซ้ายของเราก็เป็นบาร์ใหม่นะครับ ด้านหลัง
ไปหมดเลยฮะ
เป็นมุมโปรดของคุณ574ชอบมานั่งกินข้าวตรงนี้นะครับจะมีนกมาบิน
ตอนนี้เมื่อกี้ผมเดินผ่านครับคุณเดสกาย
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวเปิดอยู่ร้านหนึ่ง
เฮ้ย
จริงครับแต่ว่าเขาขายแต่ แบบบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำ ก๋วยเตี๋ยวแห้งไม่มี
อ๋อ แล้วพี่มีปัญหาแบบน้ำกัดเท้าอะไรอย่างงี้ป่ะครับเป็น
ไม่มีฮะ
อ๋อ
เพราะพี่มันชินแล้วอ่ะ
ครับ
พออยู่แถวบ้านก็ลุยน้ำตลอด อันนี้ก็คือสนามอินทรีย์
โอ้
จะไปเตะบอลกันทางไหน
ทางนู้นครับพัตเตอร์
<laughs> ไปเตะบอลทางไหนกันเนี่ยสนามอินทรีย์
สนามฟุตบอลนะครับ เราเห็นแต่ในรูปนะครับว่า
เนี่ยอ้าวเนี่ยพาให้ดู
โอ้โห
สนามบอลเราเสียหายหมดแล้วก็สนามบาสของเรา
โอ้โห นี่มันท่วมมาประมาณ
อันนี้ประมาณ2 อาทิตย์ได้เนี่ย
อืม
2 อาทิตย์ครับ
ที่มา อยู่ย้ายมาอยู่ตั้งก่อน3 วันน่ะ
ครับ
น้ำถึงขึ้นขนาดเนี้ย
ดูครับสนาม
พัตเตอร์ถ่าย
บอลเราก็
สนามฟุตบอลนะนั่นโกเห็นโกไหม
สนามบอลเราก็
อาจจะจินตนาการไม่ออกเฮ้ยมันเป็นสนามบอลจริงหรือเปล่า
อีก2-3 วันจะมีมาแข่งว่ายน้ำกันที่นี่ฮะ
อย่างนี้มันต้องมีหน้ามีเรือยาวแข่งกัน
ครับ
โอ้โห
เนี่ยตรงนี้มันจะลึกไงที่จะต่ำตรงนี้ จะเป็นที่ลุ่มหน่อย
ครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนตรงหลัง
แถววิศวะก็จะเนินหน่อยนึง
ปลาใหม่
อันนี้ก็จะเป็นท้องร่อง
อันนี้สนามรักบี้ใช่ไหมครับทางขวา
สนามรักบี้ฮะ
ครับของแฟนคลับพี่บี้นะครับก็
เดี๋ยวจะพาไป ชมรมนนทรีทักษิณนะครับ
ครับ
อือหือ ท่วมอะฮะ
ขอทางฝั่งนู้นหน่อยฮะฝั่งนู้น สนามฮอกกี้ฮะ
เหรอ
เอ้ยสนามรักบี้ครับผม
รักบี้ฮะ
พูดผิด เราเคยมาเรียนพละกันที่นี่
อืม
สมัย ตอนนั้น
ถ้าเห็นอาจารย์สอนพละก็มารอนะนิสิตอยู่แถวนะฮะว่ายน้ำอยู่ตรงนั้น
สภาพน้ำเดี๋ยวถ่ายสภาพน้ำนิดนึงฮะ ตากล้องฮะ ค่อนข้าง ดำนะฮะ
อย่าพูดว่าค่อนข้างเลยฮะ
น่าจะเรียกว่า
ดำฮะ
ดำ
จะมีกี่
จะมีกี่ครุย
นะฮะ
ที่ลุยน้ำถ้าใครใส่ชุดครุยแล้วมาถ่ายรูปที่ซุ้มนี้ตอนนี้นะฮะ ก็จะรู้
ก็จะ
ว่าเป็นครุยที่ลุยน้ำจริงๆ
อันนี้น้ำมันเริ่มไหลลงนะ
ครับ
ครับ
เนี่ยน้ำจะไหลลงมาทางเนี้ย
แล้วมันจะไปไหนครับไปตาม
อันนี้มันก็ลงไปโน่นไปคลองเปรมคลอง ไอ้แสนแสบ
บางเขนป่ะครับ นี่เดี๋ยวดูถ่าย
ผ่านหน้าโรงพยาบาลวิภาวดี
ตรง ผิวน้ำนะครับมันจะมีเห็นไหมครับน้ำมันเกี่ยวป่ะครับเนี่ยมันไหลไปทางนู้นเนี่ย
เนี่ยน้ำจะไหลลงไปนี่อย่างเดียว
อ๋อ
พอเริ่มไหลแรงลงแล้ว
เปิดเทอมวันที่19 ธันวา
ครับ
คุณคิดว่า
ผมว่าไม่ทันว่ะ ไม่ทันว่ะ
ผมว่าไม่ทัน
ไม่มีทางครับจากพี่สุเทพบอกแล้วว่าไม่มีพี่สุเทพคาดการณ์ว่าจะเปิดเทอมเมื่อไหร่ครับตามความคิดของพี่
ก็คิดว่าจะช่วงปีใหม่ช่วงมกรานะ
ปีใหม่ แน่นอนครับดูจากน้ำนี่ยืนครึ่งตัวจะไปเปิด19ได้ไงครับ
คิด ใช่ คิดว่าเดือนหน้าวันที่19 คงไม่ทันอ่ะ
ไม่น่าระบายเร็วขนาดนั้น ตอนนี้วันนี้วันที่13ใช่ไหมครับ13 พฤศจิ
วันที่13 พฤศจิกาใช่ไหมแล้วก็
เดือน
19 ก็เดือนกว่า
ไป 15 ธันวา
ก็ต้องน้ำต้องแห้งก่อนแล้วก็ต้องทำอะไรอีก
ใช่
บูรณะ
โอ้โหคุณพูดเหมือนสุโขทัยนะฮะ
พี่คิดว่าไม่ทันนะเปิดอ่ะ
ครับ ทางซ้ายนี่สถานพยาบาลนะครับ
อันนี้สถานพยาบาล
ตอนนี้ พยาบาลก็รักษากันเองครับ พี่เขาคุมหมดป่ะฮะเนี่ย
ฮะ
เขาคุมข้างล่างด้วยป่ะฮะเนี่ย
กันแดดอย่างเดียว
คุมข้างล่างด้วยไงน้ำไม่เข้าไง
อ๋อ
โอ้โห
โหฉลาดฮะ
อันนี้ถุงละหลายพันนะ
เปิดมาทีละลายหมดแล้วครับเบาะพวงมาลัย
ไปไงลูกพี่
เอาเลยเตอร์ถ่ายแล้ว
มีบุหรี่สูบป่ะน่ะ มีบุหรี่สูบป่ะสูบหมดนี่ ลืมบุหรี่มาไง
เดี๋ยวเราแวะแป๊บนึงนะครับพี่สุเทพเราแวะเอาบุหรี่แป๊บ
ฮะ อันนี้แวะ
จะไปไหนครับ
ไปหอ13เนี่ย
อ๋อครับผม
ยืมเรือเข้ามาด้วยเนี่ยครับ
ได้ครับนี่ก็เป็นการแก้เครียดนะครับของคนน้ำท่วม
ครับ
อยากตอนถึง
อยากเข้าเกษตรไหมอยากเรียนเกษตรไหม
อยากเข้าเกษตรไหมฮะ
ก็ อยากครับ
ยังอยากอยู่นะฮะ
ถ้าน้ำเป็นงี้อยากไหมฮะ เข้า
โอ้ ถ้าน้ำเป็นงี้ก็ คิดว่าอยากเนี่ยนะครับ
คิดสิฮะคุณ Nice guy
ผมขอโทษครับผมขอโทษ
อยากให้คุณ Nice Guy บรรยายครับตรงนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับหน้าอาคาร ข้างในนั้นเป็นอาคารเทพ
เทพมากเลยฮะตอนนี้
นะครับ ก็ ที่จอดรถนี้ยกขึ้นสูงแล้วนะครับ มีบันไดขึ้นแต่ว่าเนี่ยฮะก็ยังท่วมถึงนะครับ
คุณว่าใครครับนะตรงนั้นน่ะคุณเห็นไหมครับว่าใคร
ผมเห็นผมซูมเข้าไปครับซูมเข้าไป ซูมเข้าไปครับ
เรากำลังยกเรือลง
ผมว่าอาจต้องมีภาพประกอบรายการของเรานะฮะว่าเขาเป็นใคร เสื้อใส่เสื้อสีดำใช่ไหมครับ
ชัดครับ
ชัดครับ ผมไม่อยากเชื่อว่าผมจะเจอตัวจริงของเขา
มีแฟนรายการของหนึ่งครับคุณตองนะครับ
ครับ ให้ดูนะฮะว่าอาคารเทพเป็นยังไงตอนนี้
ใช่
มันเป็นที่ทำการของคุณตอง นะครับ โอ้ยถือว่าท่วมสูงนะครับเนี่ยสูงมาก
เห็นว่าเขาท่วมที่ชมรมด้วยนะฮะ
ครับ
น้ำขึ้นไปท่วมชั้นสี่
ชั้น ไหนชั้นสี่
ขึ้นไปท่วมชั้นเดียวนะฮะ
ชั้นสี่ปกติเดินผ่านตรงนี้ฮะจะมีเสียง เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ
แล้วตอนนี้
ทีนี้เงียบแล้ว กริบ
บัตเตอร์ครับ
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกไหมครับ
มาทำไมครับ
มาเนี่ยครับเหมือนเดิมมาเที่ยว
มากระโดดหลบขึ้น
กระโดดหลบ
ขึ้นเยอะฮะโทรศัพท์ชัด
มาถึงสหกรณ์แล้วนะครับ
ใครที่แถวบ้านก็มาจอดรถที่นี่ได้นะฮะ
ครับ
ก็มีทางเข้าออก
<laughs> ที่จอดรถ
แต่ต้องเป็นรถแบบว่าโหลดเตี้ยนิดนึง
นี่ก็เป็นเคยูโฮม
นะฮะ
นี่ KU Home นะครับ ชื่อจะคล้ายๆดาราเกาหลีคนหนึ่ง
ฮะ
โคมยูเฮ
อะไรฮะ
แล้วประตูนู้นจะต่ำกว่าใช่ไหมครับเอ้ย ไม่ใช่ต่ำกว่าระดับน้ำจะต่ำกว่าโอเค
ไปแล้วครับโอ้โหเรือแบบนี้
นี่ก็เป็นอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ นี่ก็เป็น KU Home ครับผม โอ้วันนี้แพ้ฮะ เห็นแล้วอยากร้องเพลงจริง
ยังไงฮะ
เรือนแพ สุขที่
ผมว่าตึกนี้ต้องหยุดการก่อสร้างกันเลยนะครับเนี่ย
ครับ
คงไม่มีใครมานั่งฉาบปูนในขณะที่
ใช่เพราะว่าน้ำมันท่วมไง
ใช่
อันนี้เป็นประตูงามสองเพิ่งเปิดใหม่
งามกันใหม่ น้ำจะใสมากครับดู
ช่วงนี้น้ำ
ค่อนข้าง
บรรยากาศถ้าเราไม่นับว่าน้ำท่วมบรรยากาศดีมากครับ
ตรงนี้ถือว่าสวยครับ 574ก็สบายนะเนี่ย
ผมรู้สึกตัวว่าอยู่ที่เวนิสอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
กำลังล่องเรือกอนโดล่าอยู่
นี่คือคณะบริหารธุรกิจกอนโดล่าฮะ
ครับผม
เว้ย ถือว่า วันนี้เป็นทริปที่เป็นไงฮะ
สุดยอดครับ
สบายฮะ
พี่สุเทพบอกว่าเราไม่ต้องไปเที่ยวทะเลกันแล้วนะครับ
บอกไม่ต้องเที่ยวทะเลเนี่ยในเกษตรแล้วเนี่ยทะเลปลอดภัยกว่าด้วย
ใช่
นี่หลายคนบอก ที่หลายคน
นี่ทะเลธรรมชาติของเรา
บอกน้ำจะท่วมบ้านหนีออกจากกรุงเทพไปทะเลอย่างเงี้ย นี่แหละฮะ
เท่าไหร่ครับวันนี้
อันนี้
6 เซน
อะไรนะครับ
86 เซนตรงเนี้ย
ตรงนี้ 86
แล้วเมื่อจากเมื่อวานเท่าไหร่ครับ
เมื่อวานก็พอๆกันลดลงมานิดเดียวเองลดประมาณเซนหนึ่ง
อ๋อ แล้ว 19 ธันวานี่เปิดทันไหมครับ
ครับ
น่าจะไม่ทันนะ
จากพี่คาดการณ์ว่าประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
เอาคาดเดาเอาพี่
คาดการณ์ว่า ไม่รู้อะแต่คิดว่าน่าจะนานอะหลายวันอยู่
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับคณะเศรษฐศาสตร์นะครับนี่ จมนะฮะ ผมมีรุ่นน้องเรียนอยู่คณะนี้นะครับก็อยากถ่ายไปให้ดู
ก็ขอดีใจด้วย
ครับ
ดีใจด้วยจริงๆครับ
เฮ้ยบรรยากาศดีจริงเนี่ยร่มรื่นมากฮะ
อืม
แล้วก็เนี่ยมีเสียงนกร้องนะฟังเงียบๆฮะ
อืมอืม
นะมีเสียงนกร้องด้วย คุณตากล้องของเราเหนื่อยไหมครับวันนี้ เหนื่อยครับ บอกตรง คิดว่าที่จะต้องถ่ายอย่างนี้ต่อไปอีก7 วันเนี่ย ไหวหรือเปล่าครับต้องเดินลุยเข้ามาเนี่ย
ชีวิตผมเกิดมาก็ เหนื่อยมาเยอะครับเจ็บมาเยอะ
ครับ
ผมฝ่า น้ำมาหลายลูกคลื่นแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ แวะกดเงินก่อน
เฮ้ย เราก็ได้มาจบรอบ
รอบแล้วฮะ
เรือแล้วนะ
นี่ข้างด้านนู้นเป็นด้านที่เราเริ่มต้น ขึ้นเรือกันนะครับ ตอนนี้ก็ จบแล้วนะครับ ก็ ถือว่าก็ได้เห็นเต็มๆนะฮะ เกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ว่า
บางเขน
เปียกจริงๆ
เปียกครับเปียก ครับถามตากล้องครับเปียกไม่เปียกรายการเราก็ไม่ได้ ไม่มีมาให้ท่านผู้ชมชมนานแล้วเฮ้ยถ่ายหมาครับหมามันอยากไป
เฮ้ยหมา เฮ้ยน่าสงสาร
มันอยากไปด้วยป่ะครับ
ขึ้นไปเจ้าของก็อยู่ข้างบน
อ๋อ
ไม่ต้องลงมาขึ้นไปเลย
อยู่ข้างบน
มีอาหารมีกิน
มี
มีอะไรกินป่ะครับตรงเนี้ย
เจ้าของเขาอยู่ข้างบนอยู่
เราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ เราให้กำลังใจผู้ประสบภัยกันนะ คุณ574
ครับผมอย่างที่คนที่กำลังทอดแหอยู่ตรงนั้นบอกไว้ครับเราก็อย่าไปเครียดกับมัน
ครับ
ปรับตัว
ปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ครับ
ครับคุณได้กลายว่าตอนนี้ก็คุณชีพคุณเริ่มงอกแล้วนี่ครับ
ใช่ครับ เท้าผมมีพังผืดแล้ว
หายใจในน้ำได้แล้วนะฮะคุณ Nice Guy
ใช่ครับใช่ใช่
อย่างคุณบัตเตอร์ครับเมื่อกี้หายใจในน้
ครับผมแล้ว วันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับอดทนครับ มันท่วมได้มันก็ต้องแห้งได้ครับ จริงไหมครับคุณ574
ใช่ฮะใช่
คุณห่วงหมาตัวนั้นมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเขาคงมีคนดูแลนะผมว่า พอแค่นี้นะครับ สู้สู้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ พี่สุเทพจะไปส่งเราตรงแยกเกษตรนะครับ เพื่อกลับบ้านกัน นะครับ ตรงนั้นแห้งดี นะครับโอเค เดี๋ยวลาไปเพียงเท่านี้ครับ
ครับ นี่ครับ
โอ้โหบรรยากาศ อ๋อนี่คือถนน งามวงวานนะครับหน้ามหาลัยเกษตร ครับ
ชื่นใจ
ครับ ขอบคุณพี่สุเทพด้วยนะครับวันนี้ ครับ
บริการเต็มที่
เต็มที่ครับ
เรามาอยู่เกษตร
อยากจะบอกว่าถ้าคนไหนที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วยังสามารถดูรายการของเราได้อยู่เนี่ยจะบอกว่าถ้าออกมาลุยน้ำนะครับ เวลารถมาเนี่ยถ้าเจอคลื่นใหญ่ๆอย่ากระโดดครับ ครับขอบคุณมากครับ
โอ้ขนาดนี้นะฮะขนาดนี้ โอ้โหน้ำไหลแรงมากครับ
มากเลยครับ
น้ำไหลแรงมากครับ เอาอย่าชนกัน รถมาอีกคันหนึ่งครับ
เดี๋ยวให้รถเขาไปก่อนเรา
จากที่คนนี้เคยซีหลอกครับตอนนี้
ร้านซีล็อก
ตอนนี้ต้องมาขับเรือแทน
โอเคครับ นี่คืออุโมงค์นะฮะ
เนี่ยมันมีครอบ
ใครอยากรู้ว่าอุโมงค์เกษตรท่วมไหม
ไม่ท่วมยังไงก็ไม่ท่วม
ไม่ท่วมนะครับ
ทำไมอะครับพี่
เพราะว่าเขากันอย่างดีเพราะว่าไอ้
แห้งสนิทนะฮะ
อุโมงค์อ่ะเขาจะทำเป็น
อ๋อ
เนินหลังเต่าขึ้นมาใช่ไหม
อ่า
เห็นไหมไม่เหมือน
ดูแห้งไม่แห้งนะมีคน